สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะอวดนะครับ นอกจากพริกกะเหรี่ยงจากสวนหลังบ้านของผมเองนะครับ ผลไม้อื่นหรือผักชนิดอื่นไม่สามารถอวดได้นะครับ เพราะว่าผลไม่ค่อยจะมีละ แต่ว่าช่วงนี้นะครับพริกกะเหรี่ยง สามสี่ ต้นที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ออกผลเยอะทุกต้นเลยนะครับ นี่ผลดกแล้วก็ลูกเยอะมากนะครับ นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงแท้ๆแล้วนะครับทุกคน เอกลักษณ์ของพริกกะเหรี่ยงก็คือความเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ พืชอื่นไม่สามารถอวดได้นะครับ ก็มีแต่พริกกะเหรี่ยงนะครับ ที่อยากจะมาอวดทุกคนนะครับ นี่ครับ ลูกดกแล้วก็ลูกเยอะมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมชมโฆษณาหลังคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ